ครับขั้นตอนสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ ครับรถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับผมได้ทำการถอดกล่องตัว EWS นะครับมาลงทะเบียนระบบ IMMO เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังจากลงทะเบียนระบบ IMMO เสร็จนะครับก็จะได้เป็นตัวเม็ดชิปนะครับ2เม็ดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะฝังเม็ดชิป2เม็ดนี้นะครับลงไปในดอกกุญแจรีโมททั้ง2ดอกนี้นะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเบ้ากุญแจประตูนะครับ ไขแล้วหมุนได้รอบแต่รถไม่เปิดไม่ล็อกนะครับ ผมได้ทำการถอดเบ้ากุญแจประตูนะครับออกมาแก้ไขเปลี่ยนอะไหล่ที่มันแตกหักเสียหายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำการประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ททดสอบรีโมทกันอีกครั้งนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทำดอกกุญแจประกอบรถเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเซตระบบรีโมทเรียบร้อยนะครับระบบรีโมทก็เป็น ระบบเดิมของ BM นะครับรูปทรงรีโมทก็สามารถเลือกได้ตามชอบนะครับว่าจะเอาเป็นรีโมททรงเดิมแท้ศูนย์หรือเอาเป็นแบบพับแบบนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ระบบ IMMO สมบูรณ์นะครับ นี้ก็มาทดสอบระบบรีโมทนะครับ สอบระบบรีโมทนะครับ ล็อก เปิดนะครับดอกที่1ใช้งานได้ปกตินะครับทดสอบดอกที่2นะครับ ล็อก เปิดนะครับทำงานครบทุกฟังก์ชันนะครับเปิดปิดเปิดท้ายนะครับใช้ได้ครบเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ BM นะครับ E46 นะครับทำกุญแจหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่นะครับ 082-616-6655 นะครับหรือมีอาการ กุญแจหมุนได้รอบไขเปิดรถล็อกรถไม่ได้หรือไขบิดสตาร์ทไม่ได้ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ